น่ารักขนาดนี้ขอยกตำแหน่งแฟนดีเด่นให้กับเต๋อฉันทวิชช์ไปเลยละค่ะเพราะตามติดชีวิตของใหม่ดาวิกาไปดูแลแบบไม่คลาดสายตาในงานอีเวนต์สมกับเป็นคู่รักสาย support จริงๆแถมล่าสุดทั้งคู่ยังควงกันไปเติมบุญถวายที่ดินสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมที่เชียงใหม่ร่วมกันด้วยนะจ๊ะ
เป็นการทอดพระป่าที่มีความสุขมากค่ะ ก็เป็นการรวบรวมเงินซื้อที่ดินเพื่อถวายให้เป็น เพื่อสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมค่ะ เป็นพี่เต๋อตั้งใจมาก่อนแล้วก็ชวนใหม่ค่ะ แล้วก็ใหม่ก็เลยได้ไปจอยก็คือปิดงบให้ให้ได้ที่ประมาณที่ไล่สองงานค่ะ ตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ใช่เพราะว่าทำกันมาเรื่อยๆ ก็พี่เต๋อเป็นคนมีบุญมากๆที่พาใหม่ไปทำบุญด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่เต๋อเหมือนพาหนูเข้าสายธรรมะมากขึ้นตั้งแต่เขาบวชไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเขาอยากหาเรื่องที่จะเข้าวัดบ่อยๆ หรือเปล่า
อีกหนึ่งนักแสดงฝีมือจัดจ้านในละครตระกูลเรือนสุดเข้มข้นอย่างเรือนโชนแสงนั่นก็คือปูเป้รามาวดีที่จะมาฟาดฟันบทบาทกับบรรดาเมียของโอมอัชชาซึ่งก็ตัวบอกเลยนะคะว่านอกจากความสนุกสนานที่มีครบทุกรสชาติแล้วคุณผู้ชมยังได้ลุ้นไปกับทุกตัวละครในสถานการณ์หน้าสิ่วหน้าขวานระหว่างความเป็นความตายรับรองได้เลยว่าเอาใจช่วยกันสุดๆไปเลยละค่ะ
เรื่องนี้จริงๆนะคะอย่างแรกที่ได้เลยคือความแบบสนุกความลุ้นไปกับตัวละครทุกตัว ชอบใครก็เอาใจคนนั้นละกันช่วยเอาใจคนนั้น ข้อคิดที่ได้เนี่ย พี่ว่าก็แล้วแต่คนจะหยิบ หยิบเลือกใช้เลย แล้วเวลาทั้งห้าเมียอยู่ด้วยกันนะคะ โอ้โห อันนี้ที่สุดเลยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
ติดตามชมเรือนโชนแสงทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา สองทุ่มครึ่งเริ่มวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้แล้วนะคะดูทีวีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ดูออนไลน์ก็แอปพลิเคชัน oneD เลยค่ะ บริษัท GMM MUSIC จำกัดมหาชนออกชี้แจงกรณีลิขสิทธิ์เพลงเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดและป้องกันความสับสนของสาธารณชนเกี่ยวกับประเด็นลิขสิทธิ์เพลงในช่วงเวลาที่ผ่านมาบริษัท GMM MUSIC จำกัดมหาชนในฐานะบริษัทในเครือของบริษัท จี เอ็ม เอ็ม Grammy จำกัดมหาชนขอชี้แจงถึงข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องดังนี้ประเด็นเรื่องการจัดทำสัญญาลิขสิทธิ์เพลงตลอดระยะเวลากว่า สี่สิบ ปีที่ผ่านมาการทำสัญญาลิขสิทธิ์เพลงระหว่าง จี เอ็ม เอ็ม กับผู้สร้างสรรค์ทุกราย จี เอ็ม เอ็ม ดำเนินการโดยเคารพเจตนารมณ์ของคู่สัญญาเป็นหลักเปิดโอกาสให้คู่สัญญาได้พิจารณาไตร่ตรองเงื่อนไขข้อตกลงก่อนการลงนามในสัญญาทุกครั้งซึ่งเป็นไปตามหลักปฏิบัติตามแนวทางธุรกิจในระดับสากลที่ได้รับการยอมรับในอุตสาหกรรมเพลงโดย จี เอ็ม เอ็ม ได้แนบรายละเอียดเพื่อเป็นการแจกแจงที่มาของส่วนแบ่งรายได้เป็นรายเดือนจากการใช้ลิขสิทธิ์เพลงที่ จี เอ็ม เอ็ม จัดเก็บให้ผู้สร้างสรรค์ทราบตลอดมาไม่ว่าจะเป็นจากการนำเพลงไปผลิตในรูปแบบดิจิทัล ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ หรือในรูปแบบสินค้าสำเร็จรูป ซึ่ง จี เอ็ม เอ็ม ได้ดำเนินการจ่ายส่วนแบ่งรายได้คืนให้แก่ผู้สร้างสรรค์จากทุกช่องทาง สอง ประเด็นเรื่องผู้มีสิทธิรับค่าตอบแทน และส่วนแบ่งรายได้ตามสัญญาลิขสิทธิ์เพลง จี เอ็ม เอ็ม ไม่ปิดกั้นความประสงค์ของคู่สัญญาลิขสิทธิ์เพลง ในกรณีที่ จี เอ็ม เอ็ม ได้เข้าทำสัญญากับบริษัทของศิลปิน ซึ่งมีฐานะเป็นนิติบุคคล การจัดสรรผลตอบแทนดังกล่าวจาก จี เอ็ม เอ็ม จะเป็นไปตามโครงสร้างการถือหุ้นของนิติบุคคลได้โดยตรง ส่วนในกรณีที่คู่สัญญาของ จี เอ็ม เอ็ม เป็นบุคคลธรรมดา ก็จะเป็นมรดกตกทอดไปยังทายาทของบุคคลนั้น หรือมอบให้บุคคลอื่นใดเป็นผู้รับผลประโยชน์ได้โดยตรงเช่นกัน หากคู่สัญญามีเจตนารมณ์ดังกล่าว คู่สัญญาสามารถดำเนินการได้ด้วยตนเองโดยเสรี